ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลู่เพลิน Official ครับเซเว่นที่เดิมนะครับผมก่อนเดินทางก่อนไปหน้างาน จอดกินข้าวกินปลา ระยะทางร้อยห้าสิบกว่ากิโลนะครับ วันนี้เราเดินทาง
อุ้ยอาการบริดีนะคะ
พอดีลงมาจากเซเว่นเดินมาจากรถก็มาเจอสองสาวที่นั่งกินข้าวอยู่นะครับเขาจะขออาศัยรถไปด้วยไม่บอยล่ะ
หนูต้องขออาศัยรถไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
แล้วกินเข่าวด้วยค่ะ
จะไปไหนเนี่ยเราเดี๋ยวขออาศัยรถคนอื่นไปรู้จักกันหรือยัง
ไม่ค่ะแต่ว่า พ่อกับแม่หนูเอามาทิ้งค่ะ
ฮะพ่อแม่หนูมาทิ้ง
พ่อกับแม่หนูเอามาทิ้ง
พ่อเราชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
พ่อเต๋อ
พ่อเตอร์เจ้าดูคลิปนี้แล้วเจ้าจงฟังไว้นะว่าเจ้าเอาลูกสาวมาทิ้งไว้ซื้อ
จะเอาลูกมาทิ้งเซเว่น
ลูกสาวมาทิ้งเซเว่นนะ ค่อยรู้ว่าเจ้าดูของค่อยทุกคลิป พี่เติง ตื่นนอนมาแล้วก็ดูนะบอกว่าลูกสาวเอาลูกสาวมาทิ้ง ฝากถึงผู้ใหญ่เติงอยู่ที่ บางบอนห้าด้วยเด้อ
อืม
<laughs>
แน่นมาก
เลยอาหมูอาป๋าไปก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วพี่น้องบ้านผู้ใหญ่เต๋อเลย มาเด้อมาดูรูปมารับลูกสาวเด้ออยู่ที่ อ่าตรงนี้มันแยกอะไรวะ
เราออกมาไกลหรือยังคะ
ถนนอ่าแยก อะไรปุเอ่อพ
จตุ
บอบอ ปทุม
ปทุมรัฐ
ปทุมเออปทุมรัฐ กุมภาวาปีป่ะไม่ใช่หรือ
กุมภาวาปี
เออปทุมรัฐปทุมรัฐ แยกแยกกุมภาวาปีป่ะมีป่ะไม่มี
ปทุมรัฐนี้บอกค่ะ
มี มีป่ะปทุมรัฐ นั่นแหละแยกนั่นแหละ เปิ้ล บ้านเปิ้ลอยู่ไหนอะ
บ้านเลยค่ะ
เปิ้ลปทุมราชอะ
อืมไม่เยอะเอ็ดบอกค่ะ
บรูแยกปทุมราช ร้อยกว่าโล
อันนี้ที่เราจะไปงานนี่กี่โลพ่อ
เลย ร้อยห้าสิบ
โอ้ใครอยู่บ่ไก่ซ้ำเข้ามา
ที่ไหนคะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกล พรุ่งนี้
แต่อหย่างก็
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เกือบสองร้อยอ่ะ
พรุ่งนี้
สระแก้ว
โอ้บุรีรัมย์สระแก้ว แล้วก็มาใส่อีกค่ะร้อยเอ็ดบอหรือสุรินทร์
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สุรินทร์มั้งสุรินทร์แล้วก็มา ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมันอยู่ที่นี่เด้ เออผมอยู่นี่
เก่งจัง ว่าเราไปถึงที่เราก็จะได้พักกินอิ่ม
มา ใช่
เต็มที่
เอาเมื่อคืนเมื่อคืนนอนไม่เต็มที่
เมื่อเช้าอยู่บ้านก็เต็มที่ค่ะเพราะว่าต้องทำงานบ้าน
อ๋อ
ทำนู่นทำนี่
ถึงกี่โมง
เจ็ดโมง
อะไรขนาดนี้จอดนอนนะเนี่ย
เขาบอก
เออจอดนอนอยู่ปั๊ม
พ่อจังโมง
ออกมาตีสอง ก็จอดนอนจนเช้า เจ็ดโมงเช้าอยู่ที่แถวขอนแก่นเกือบหกโมงครึ่งอ่ะ อยู่ขอนแก่น ก็วิ่งมามาถึงนี่แปดโมงพอดี
ลงประมาณตีสาม
นั่งอ่ะ โอ้ยออกมาไล่ๆกันแหละนี่จอดนอนไปสองชั่วโมงเนาะ จอดนอนเนี่ย
วันไหนจะกลับบ้านไม่ถูกงานบ้านรอละค่ะ
เหรอ ตาอยู่คนเดียว
ตายอยู่คนเดียวค่ะ
ไอ้ไอ้อ้วนล่ะ
ไอ้อ้วนมันไม่ทำอะไรค่ะ อยู่ในถ้ำอย่างเดียว
อ๋อ เล่นเกมอย่างเดียว
เกมค่ะ
อืม นี่นะพี่น้อง ก่อนเดินทาง นี่ แอดมินก็สลบสลายอยู่ในรถครับผม ทุกคนก็ต้องพักผ่อนนะพี่น้อง ผมก็นอนตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆไม่รู้เรื่องเขามาเอาของตอนไหนก็ยังไม่รู้เรื่องเลย ทุกทีก็จะล็อกรถไง เขามาที่นี่เหรอ
ค่ะ
เขามาเหรอเมื่อคืนนี้มาเหรอก็ไปหาพวกเจ้าสิ
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
คุณนั่นแหละจะเพิ่งพูด นี่เด้อ กินข้าวผัดกะเพรา
โดนกับพ่อสนอยู่
ฮะ
เพราะสนเริ่มสิบ่ฮักลูกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดุทุกวัน
ดูสิ
ดีนะไม่พกไม้เรียวด้วยเดี๋ยวจะบอกให้พ่อพกไม้เรียว
เออ เออดู ดูด้วยด่าเลยแหละ เป็นคนปากเร็วด่าเร็วดิ บอกไว้ก่อนเด้อ แม่เจ้าก็ยังกล้าด่าดิ
<laughs>
เออ ทุกในรถจะโดนหมดทุกคนแหละ สิ่งไหน พูดได้ก็พูดพูดไม่ได้ก็ปล่อยแหละ พี่จะเตือนเจ้าเด้อมันรับลูกเจ้าเด้ออยู่นี่เด้อนี่เซเว่นนี่
เจ้ามาถึงใหม่เลย
เสี่แยกจตุเด้อมารับเด้อ
วันวันลงกรุงเทพ พ่อสนก็ไปส่งหนูไว้ที่ บางบอน แล้วหนูก็จะอยู่ตรงนั้นเลยของพ่อ
ให้พ่อเธอมารับสิคะ
ไม่หนูที่
<laughs>
หนูเรียกพ่อสนไปทิ้งหนูไว้
เออ มันคนละทางนี่
เออเราไป
อยู่คนละฝั่งเลยเราไปบางพลีค่ะ
เราไปกรุงเทพนี่ เราไปไหน
เราไปเล่นอยู่แถวบางพลีเลย
อยู่คนละฝั่งเลยค่ะ
วันที่สองกับสามใช่ไหม
ใช่ ให้พ่อหนูมารับเลย
ไม่มารับเรามันไปพักหน้างานเลยค่ะพ่อ
เออ
เพราะว่ามันอยู่
ให้พ่อทำงาน
มันอยู่คนละฝั่งกันเลยค่ะ
ถ้าเราเล่นโซนนั้นน่ะไปส่งได้ มันเล่นคนละโซนมันเล่นคนละฝั่ง
หนูไม่อยากให้พ่อหยุดเพราะว่า เดือนที่แล้วก็หยุดด้วย
ก็มาหามา
เดินทางเยอะไง
ก็มาหาหน้างานไง
ไม่ต้องมาเลยพักก่อนเลย คนทำงานต้องพัก
พี่เติ้งเจ้าจำไว้เด้อลูกสาวบอกพักเด้อ
ผมมาหาเขาพอแล้ว
น่าสงสารมากเลยหยุดหยุดหลายมือหลายเงินออก เหลือสามพันจริง
<laughs> ให้โทรมาหาทุกวันก็พอแล้วใช่ไหม แล้วบัตรคำหน่อย
ทำหน่อยอยู่บางบัวทองค่ะ
ได้หาบ่ล่ะ
มาทำหน่อยพ่อไปหาอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่บอกไปถามหาแม่แล้ว
แบบว่าหนู
อ้าว
รู้จักรักกับตัวแม่จ้าที่แม่ก็
เอฟ ซี ง้อหน่อย โอ้ย พ่อค้าขายของร้อยเอ็ด ขายใช่ไหม เซเว่นอีเลฟเว่น นี่มันจะถึงหน้า
เซเว่นคู่ใจ
ใช่ มันไม่กินที่นี่มันจะกินอะไร มันดึกแล้วมันจะมีอะไร
มันก็มีแต่มาม่ากับอาหารชนิดอื่นแล้วพอเขาก็ปิดกันหมดแล้ว
ใช่ ไม่กินน้ำมาจะกินอะไรอ่ะ พี่โจ้พี่โจ้บอกเมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้มาด้วยกันคนละคนละคัน
เนี่ย
อ่ะพี่นั่นเขามาส่งเหรอ
คะ
พี่นั่นเขามาส่งเหรอ ใครมาส่งเจ้า
พี่ออฟค่ะ
อ่ะแล้วพี่นั่นเข้ามาทำไมพี่ อ่าที่ไปนอนบ้านแก บ้านบ้านที่แกมีฟาร์มงัวพี่อะไรลืมชื่อแล้ว
ไหนเนาะอยู่อยู่บ้านหนูบอกค่ะหรือยัง
ไม่ไม่อยู่ที่นี่ร้อยเอ็ดนี่นะ
พ่อพงษ์พ่อเออพ่อสุรพงษ์
เออ
เขา เอ่อพ่ออะไรนะ
อันบ้านเพื่อนอยู่ใกล้ๆนานนะ
พ่อ
เออแกแกมาเข้ามาหาอยู่
เขาจะได้เขามาหาไหม
เข้ามาหาดิ
พ่อมีมีพ่อฮักอยู่คนหนึ่งอยู่ที่ติดฝากของมาให้ค่ะฝากของมาให้
อ๋อเห็นเขาว่าเอาของมาให้ลูกสาว
พ่อสุภกรหรือเปล่า พ่อสุภกร
อืม อ้าวคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง นะอีหล่าบ๊ายบายก่อน
หนูฝากช่องกับช่องคนได้ไหม
อ่า ได้ได้
ฝากช่องฮักแพนนะคุณ Official ได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
สองพันกว่าแล้ว
ตอนนี้ทำคลิปไปกี่คลิปแล้ว
สี่ห้าคลิปค่ะแต่ว่า
ต้องทำวันละ
คลิปตอนนี้นะหนูกำลังตัดอยู่ประมาณหกเจ็ดคลิปค่ะ
นั่นแหละลงไปเลยลงรัวๆเลยอ้าวคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลําเพลิน
เดี๋ยวลงรัวเลยพรุ่งนี้
Official แล้วก็ฝากช่องน้องฮักแพงลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้อง เนี่ยดูที่ว่าช่องนางนี่ถ่ายไปเลยคนดูเยอะแน่นอน เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ฝากช่องน้องฮักแพงลำเพลิน Official ด้วยครับคลิปนี้เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีสวีดัส